อะไรอยู่บ้าง
วันนั้นเบคอยู่บ้านค่ะ ก็คือแบบกำลังกินข้าว ก็คือเตรียมจะออกมางานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ก็อยู่บ้านแล้วก็ดูทีวี แล้วก็อยู่ดี ๆ ก็โทรทัศน์สั่นค่ะ แล้วก็มีเสียงแบบ บูมหน่อย ๆ ค่ะ ก็คือรู้สึกแล้วว่าแปลก ๆ เพราะว่าตึกมันสั่นค่ะ แล้วก็รู้เลยว่ามันคือแผ่นดินไหว เพราะว่าเบคอะเคยมีประสบการณ์ตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ เพราะว่านิวซีแลนด์แผ่นดินไหวบ่อยมากเลยค่ะ แต่ก็เรียกว่าไม่มีสติเลยนะคะ ก็คือพยายามเรียกหาทุกคนที่อยู่บ้าน ก็คือพี่เลี้ยง พี่ชาย โบบ้า บอนบอน ทุกคนเลย ก็พยายามคว้ามาให้หมด แล้วก็ไปหลบใต้โต๊ะ
อ๋อ
ใช่ ต้องหลบใต้โต๊ะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์อะ มันคือคำว่า
ครับ
drop cover hold
อ้อ
ใช่ มันคือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้อะไรที่แข็งแรง แล้วก็อุบอย่างงี้ค่ะ
อ้อ
ใช่ ก็ อยู่ตรงนั้นประมาณ ห้า นาที แล้วก็มองพี่ชายแบบ อืม ไม่น่า ไม่น่า work อะ ตึกมันไม่หยุดสั่น
อืม
ก็เลยแบบว่าโอเคลงไปข้างล่างกัน
โอ้
ลงไปอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในตึก แต่บางคนก็บอกว่าให้ ให้อยู่ในตึกดีกว่า
ถ้าอยู่ข้างเออ อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็อาจจะแบบถ้าตึกล้มก็อันตรายเหมือนกัน
อา
แต่ก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
อยู่นานมาก เพราะว่าไม่กล้ากลับเข้าไปเลยค่ะ แล้วพอกลับเข้าไปก็เจอพวกแบบรอยแบบ
เออๆๆ
crack
ร้าว
นิด ๆ หน่อย ๆ ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่า โอเค อย่างน้อยทุกคนก็ปลอดภัย แต่ก็เสียใจกับทุกคนที่ต้องเจอเหตุการณ์นี้มาก ๆ มัน มัน
อันนี้ร้ายแรงกว่าที่นิวซีแลนด์ไหมครับ ถ้าเทียบกันหรือว่าอันไหน?
ไม่รู้สึกว่าร้ายแรงกว่า
โอ้
แต่ว่าอย่างน้อยที่เนี่ย after shock อะ มันยังเบากว่า เพราะที่นิวซีแลนด์อะ after shock หนัก
หนักกว่านี้
มาก ๆ ค่ะหนักกว่านี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเจอบ่อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้
ไม่
ชินอะไร
ไม่
ชินถูกไหม
เงี้ย
ไม่เลย หนู หนูกลัวมาก หนูแบบตัวสั่น น้ำตาไหลอยู่กับพี่ชายแบบ <sucks teeth> กลัวอะ ทำ ทำไงอะ เออ แล้วก็รีบพอแบบ พอ พอลงไปข้างล่างก็รีบโทรหาคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโทรไม่ติดด้วย เพราะว่าสัญญาณมันเหมือน
อ๋อ
มีปัญหา ก็ ก็ panic ต่อไปเรื่อย ๆ แต่ก็พยายามตั้งสติว่า โอเค ไม่เป็นไร โอเคอยู่ค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนนั้นเราก็พยายามมีสติให้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ เพราะหนูอยู่ตึกสูงด้วยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวค่ะ
ตอนนั้นนี่นึกถึงอะไรเป็นพิเศษไหมบางคนจะนึกถึงพ่อแม่จะนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราแบบ
สิ่งที่เราแวบแรกเข้ามาในหัว
เออแบบแรกเข้ามา
ครอบครัวเลยค่ะ คือตะโกนเรียกพี่ชายเลยว่าแบบ " อยู่ไหน
ตึก
อยู่ไหน อยู่ไหน?"
เออตึก ตึกสูงนี่คืออยู่คอนโดเหรอตอนนั้นชั้นอะไรลูก
แล้วก็น้องหมาค่ะใช่
ตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรครับ?
ตอนนั้น อ๋อ
ประมาณ อ๋อ ๆ โอเค ๆ รู้เรื่องๆชั้นสูงชั้น
ชั้นสูงใช่ไหมคะ
สูงสูง
ฉันใช่ค่ะ
สูง
สูง
ต้องลงบันไดมา
ขอขอไม่ ใช่ วิ่งลงบันไดค่ะแล้วก็มีน้องหมาด้วยค่ะหมา
โอ้โฮวิ่งลง เออ ๆๆโอ้โฮ
สองตัวค่ะ
ภาพตอนนั้นวิ่งอุ้มน้องหมา
ใช่ค่ะ วิ่งกับน้องหมา แล้วก็มีพี่เลี้ยง แล้วก็พี่ชายค่ะ
อ๋อ ทุกวันนี้ยังมีแบบอาการ panic อยู่ไหม
panic
แพนิคไหมคะ
อะที่แบบว่า panic?
เหมือนวันเมื่อ สอง วันที่แล้วไหมคะ ที่ใน
เออ ๆ ๆ
ใช่ หนูก็เห็นข่าวนี้ แล้วก็เหมือนทาง ทางตึกก็บอกว่าอยากให้ลงมา ก็รีบเตรียมของเลย กระเป๋าของใช้ เงินทุกอย่างเลย แบบรีบเตรียมให้พร้อมเผื่อต้อง
อืม
evacuate จริง ๆ
อืม
อืม
แล้วทีนี้อาการที่มันคงค้าง อย่างเช่น จะต้องมองสิ่งที่เป็นในแบบโคมไฟ หรือว่าน้ำ อะไรอย่างงี้
อ๋อ
มันต้องเป็นอย่างงี้ไหมคะ?
จะพยายาม เหมือนแฟน ๆ แนะนำว่าให้วางขวดน้ำ
อ๋อ
แต่ถ้ามัน มันสั่นน่ะ แปลว่ามันสั่นจริง ๆ
อืม
เราไม่ได้แบบรู้สึกไปเอง หรือมันเวียน ๆ หรือเปล่า คือแบบเราต้องตั้งสติมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
แสดงว่าทุกวันนี้ต้องเช็กทุกอย่างเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ คือตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า โอเค เราผ่านไปช่วงนั้นแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังตัว เพราะว่าเหมือนทางนู้นก็ยังไม่ได้หยุดขนาดนั้น ก็ต้องระวังตัว แล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเหมือนกันค่ะ
มันกระทบกับการทำงานของเรายังไงบ้างคะ?
อย่างวันนั้นก็คือเป็นการ แคน งานไปเลยค่ะ แล้วก็จริง
อืม
ๆ ก็สงสารแฟน ๆ มาก เพราะแฟน ๆ หลายคนบินมาจากต่างประเทศ หรือว่าเดินทางมาไกล แล้วก็มารอตั้งแต่เช้า แล้วก็เพื่อ เพื่อมาเจอในวันนั้น แล้วเป็น เหมือนเราไม่ได้รวมพลกันมานานมาก แล้วก็เหมือนจะได้รวมพลกันวันนั้น
อืม
แต่กลับไม่ได้ ไม่ได้รวม เพราะว่ามันไม่เซฟ แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีแล้วค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ปลอดภัย ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุตอนอยู่ที่นั่นก็น่าจะ รุนแรงกว่านั้นอีก อืม
แฟน ๆ ก็เข้าใจแหละเนาะ
เข้าใจ ใช่ วันนั้นก็เจอแล้วแบบ โอ้ ขอโทษนะ <chuckles>
มีมีนัดกันใหม่ไหมมีนัดกันใหม่ไหม
พอพอ
มีแน่นอนค่ะ มี มีแน่นอนค่ะ
พอเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วอะค่ะ หลังจากนี้เรามี แพลน ให้ตัวเองไว้ไหมว่า ถ้าเกิดสมมุติเนาะ โชคร้ายเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างเงี้ย
อา
เราจะได้แบบรับมือได้โดยที่แบบ
มันก็ทำให้หนูคิดนะว่าแบบ เออ แล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่มาจริงอะ วันนี้มันอาจจะสุดท้ายของเราจริง ๆ อะ เราต้องทำให้ทุกวันของเราอะมัน fulfill แล้วก็ทำทุกอย่างที่อยากทำอะ อย่างช่วงเนี้ยหนูก็มีกระเป๋าใบหนึ่งที่วางไว้ใกล้ ๆ เตียง แล้วก็มีรองเท้าคู่หนึ่ง
ผมผมวิ่ง
พร้อมเลย
พร้อมวิ่งค่ะใช่พร้อมวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ
ผมวิ่ง
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือเราก็รอบคอบกับการใช้ชีวิตทุกอย่างมากขึ้นเลยใช่ไหมคะเบค
มากมากๆค่ะ มาก ๆ เลยค่ะ
บางคนก็มีการเตรียมกระเป๋าไว้สำหรับใส่ของยังชีพ
ยังชีพ
คือการมีขนมมี
ของของ
เตรียม
First Aid อะไรอย่างงี้เปล่า
ของกินอาหาร
เออ
คะใช
เออ
ก็อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
่ๆๆ ของหนูก็มีแบบ มีทั้งยา มีทั้งแบบพลาสเตอร์ มีทั้งขนม
อืม
มีทั้งกระติกน้ำ มีทั้งน้ำที่เป็นแบบของแบบที่สามารถดื่มได้ตลอดอะไรอย่างงี้ค่ะ
อย่างอย่างที่
เออก็มี
ใช่
เตรียมตัวทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
เตรียมไว้
หรือว่าแค่เราคนเดียว
ทุกคนเลยค่ะใช่
เออ
ทุกคน
อืม
หนูก็กำ แบบพูดกับทุกคนเลยว่าแบบทุกคนเตรียมตัว เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง
เออ
แต่ก็ถ้า คือไม่เกิดอะดีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดก็ให้พร้อมไว้ค่ะ
อย่างคุณก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้รู้ซึ้งถึงการใช้ชีวิต
ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะไม่มีจริง
ไม่มีจริง
หลาย ๆคนคิดแบบนี้
ใช่ ใช่ ๆ มัน มันก็จริงนะคะ แต่จริง ๆ ก็เป็นคนคิดแบบนี้มา มาสักพักแล้วแหละ
อืม
ว่าทำทุกวันให้เต็มที่ อยากพูดอะไรพูด อยากทำอะไรทำ ชีวิตมันสั้นจริง ๆ อะค่ะ
อืม
อยากให้ให้กำลังใจค่ะหลายๆคนก็แบบเสียขวัญกับเรื่องนี้เนาะ
อืม อยากให้บอกว่าแบบเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะ ก็ถ้าว่ามี panic หรือว่ากลัวบ้างไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าหนูว่าปกติของทุกคนที่จะรู้สึกแบบนี้ แต่ว่าเชื่อว่าจะดีขึ้น แล้วก็มีสติเยอะ ๆ แล้วก็พยายามเตรียมตัวไว้ให้ดีที่สุดค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ขออนุญาตถามถึงพี่ฟรีน
ได้เลยครับ
พี่ฟรีนตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเราได้เช็ค recheck กันยังไงบ้าง
อ๋อ ท ทักไป ทักไปว่าโอเคไหม ก็คือพอเราแบบได้สติแล้วว่าแบบโอเคเราปลอดภัยแล้ว ก็เริ่มเช็กหาเพื่อน
อืม
ๆ ทุกคนเลยแบบว่าแบบ "พี่ฟรีนโอเคไหม?" อะไรอย่างเงี้ย พี่บอก "โอเค พี่นึกว่า เอ่อ เวียนหัวแบบไม่ได้กินข้าว"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ แบบตาลาย อะไร อย่างเงี้ย ก็แบบโอเค ก็รู้สึกว่า โอเคนะ ชีก็รู้สึกแค่มึน ๆ เวียน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สถานสถานการณ์เทียบเทียบเคียงกับเราเลยไหมคะต้องลงมาจากชั้นสูง
เหมือนวันนั้นพี่เขาบอกว่า พี่เขาอยู่ฟีลคาเฟ นั่งทำ ทำเรื่องบ้านค่ะ ใช่ ก็ ก็น่าจะไม่ได้เป็นตึกสูงมาก
ใช่
อืมแต่ถ้าจิตใจ
แต่ตอนนี้ฟิล์มก็โอเคใช่ไหมหมายความว่าฟิล์มก็โอเคใช่ไหมไม่ได้กลัวไม่ได้
อะไรนะคะ?
panic ไม่ได้อะไรหรือว่ายังไงให้กำลังใจกัน
ก็อาจ น่าจะมีนิดหนึ่งแหละ น่าจะ panic กันนิดหนึ่งแหละ
อ๋อ
แต่ก็พยายาม ก็ยังไม่มีอะไรก็ ไปก่อน
เออ
อ่
<chuckles>
แต่
า
แต่ว่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านไม่มีปัญหาใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มี โชคดีมาก ๆ เลย ค่ะ
โอเค
คร
อ่ะจะเอาเรื่อังอะไรนะ
บ
อัปเดตโปรเจกต์หน่อยค่ะ บ้านวันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ?
เอาเป็นโปรเจกต์
อัปเดตโปรเจกต์
พรอเจกต์เหรอ
บ้านวันนี้
บ้านวันนี้เป็นไงบ้างคะตอนนี้
คะ? ก็มี ตอนนี้มีทั้ง เอ่อ Four Elements
อ่า
มี Cranium แล้วก็มีของวันนี้ สี่ป่าช้า แล้วก็ใด ๆ ที่จะตามมาก็ <chuckles> ต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าของ Four Elements ค่ะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีวันเปิดตัวใหญ่ ซึ่งรวมทุกคู่เลย น่าจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ แล้วก็ได้เจอพี่ ๆ น่าจะสนุกมาก ๆ เลยค่ะวันนั้น ก็ตื่นเต้น เพราะว่าเรื่องนั้นก็น่าจะอีกไม่นานมั้งคิดว่า แล้วก็เดี๋ยวมี Cranium ซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะมีการถ่าย Pilot ตัวเต็มจริง ๆ แล้วก็ อืม
เจ็ดห้า
อีก
เยอะนึกไม่ออก
อีก อีก <chuckles> อีกอันยังไม่พูด แล้วก็สิ
อ่
เออ
พูดไม่
า
แล้วก็
ได้
อุบไว้ก่อนอุบไว้
เออ
เมื่อกี้กำลังชั่งใจว่าจะหลุดหรือเปล่า
ก่อนเนาะ
แล้วก็ แล้วก็
เออ
แล้วก็สี่ป่าช้านะคะ ก็ <chuckles> ฝากเลยนะคะวันนี้ก็เป็น เอ่อ เรื่องที่รู้สึกว่าสนุกมาก เป็นเรื่องผีเรื่องแรกที่ได้เล่น
อืม อืม
โลเคชันจริงน่ากลัวมากเลยค่ะ ก็ อา รู้สึก คือมันเป็นหนังสั้นน่ะค่ะ ได้แบบได้ลองเล่นดูก็รู้สึกว่าอยาก อยากเล่นอีก
อ่า
เออ อยากเล่นอีก ก็ถ้ามีโอกาสติดต่อได้นะคะ
อันนี้เป็นหนังสั้นแต่ว่าถ้าเป็นหนังยาวที่ต้องใช้เวลากับตรงนี้มากยิ่งขึ้นถ่ายทำความกลัวเพิ่มขึ้นอะไรโอเคไหม
เออ เราโอเคใช่ไหม เออเราโอเค
โอเค มัน มันเป็น รู้สึกว่าการพัฒนาของการแสดงแหละ
อ่า
เราได้ลองหลาย ๆ emotion มันก็คือ actress ใช่ อยากอยากทำสิ่งนี้ค่ะ
อืม
อยากได้ลองเล่นหลาย ๆ emotion หลาย ๆ บทบาท
เออนอกจากอีเวนท์ที่จะมีผลงานต่างๆทั้งปีนี้ได้เห็นแน่นอนถูกไหม
มีแน่นอนค่ะ
ยาวๆ เออ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงตัวยูมินเลยค่ะตอนก่อนหน้านี้เราบอกว่ายังไม่ส่งบทมาให้ดูตอนนี้ส่งบทมาเป็นยังไงส่งบทมาหรือยังคะว่าเป็น
สวมบทค่ะ เป็น Princess Blue ค่ะก็รับบทเป็นเจ้าหญิง
อ่า
<chuckles>
เจ้าหญิงนี่เข้าเข้าทางเราเลยสิ
ได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ
ได้เลย
ก็เป็นเจ้าหญิง แล้วก็ เอ่อ พี่ปิงก็จะเป็นบอดี้การ์ด ซึ่งเบคอาจจะเล่นทั้งเป็นเจ้าหญิงที่ดี แล้วก็เป็นตัวร้ายด้วย ก็คือหนูจะเล่นเป็นสอง character ในเรื่องนี้ เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องเล่นสอง character
ได้
ให้ไม่เหมือนกัน
เออ
อืม
ไม่เคยทำมาก่อน
เรียกว่าทำ
ก็เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่งค่ะ
ทำการบ้านหนักมากไหมคะ
หนักสองเท่า
เรื่อง เรื่องนี้ก็ตอนนี้กำลังอ่านอยู่ว่ามันประมาณไหน แล้วก็ character ประมาณไหน แต่เดี๋ยวน่าจะลงลึกขึ้นในภายในเดือนหน้าค่ะ
อย่างการเล่นสอง character ค่าตัวนี้ต้องสองเท่าไหมคะ
สองเท่าทุกอย่างสองเท่า
<laughs> อย่างนี้ไหมคะ
จิ๊บ
ไม่รู้สิคะ
เออ
ไม่รู้เลยแต่ก็
ต้องมีการ
แต่ก็เต็มที่ เต็มที่กับทุกๆ
เออ
ทุกๆบทบาทเลยค่ะ ก็ยังไง ก็ ไม่รู้ค่ะ ก็ต้องให้ทางบ้านเป็นคน
เออทางว่าเออจัดการ
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วแฟนมีตที่ผ่านมาค่ะแฟนมีตครั้งที่ผ่านมา
แฟนมีตที่ผ่านมาเหรอคะ แฟนมีต อ่ะ แฟนมีตที่ไทย
ใช่
เออ เออ
เออเป็นไงบ้างลูก
อ่า
แฟนมีตที่ไทยก็ดีค่ะ รู้สึกว่าผ่านไปได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ตอนแรกแอบเป็นห่วง inter fan เพราะว่าแบบมันเป็นเพลงแบบยุคเก่าๆหน่อย ซึ่งแบบหนูยังไม่รู้จักเลยอะค่ะ แต่เพลงเพราะมากเลยนะเพลง
เออ เออเออ
เพลงแนวนั้นเพราะมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอเคสนุก แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็สนุกก็ happy แล้วค่ะ
เป็นแฟนยกตามยิ้มตาม
อาใช่ ตบมือตามค่ะ
เออ
เรียกว่าการโชว์ก็เกินคาดนะเพราะว่าเป็นในกามิกาเซ่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ เป็นไงบ้าง ได้ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่
ได
ได้อ้ยู่ได้
ได้เลย
แต่เช็คแต่หนูเช็คทางทางโซเชียลมา
แฟนคลับ
ใช่
แล้วใช่ไหม
ๆ เช็ก จะค่อยเช็กตลอดเลยค่ะว่าแบบ feedback เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ก็จะเช็กแหละ
อ่า
เป็นไงบ้างของสิงห์ป่าช้าค่ะ
อ่า
แล้วจะมีโอกาสซ้ำครั้งที่สองในเมืองไทยเร็วๆนี้ไหม
ในเร็วๆนี้น่าจะไม่มีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นแฟนมีตที่ต่างประเทศ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่า ไม่รู้ว่ายังไง อาจจะกลับมาที่ไทยด้วยค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้ในภายในสามสี่เดือนนี้อาจจะยังเนาะ
ยังค่ะ ยังเลยค่ะ <chuckles>
อยู่เป็นโปรเจกต์หน้ากัน
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ